กราบสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพากินพาเที่ยว Channel นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเช็คสิทธิ์นะคะ ที่ลงทะเบียนไปwww เราไม่ทิ้งกันนะคะ .com นะ เราจะมาสอนว่าเช็คยังไงนะคะ แต่เราจะไม่บอกนะคะว่าพิมพ์เข้าไปตรงนี้ พิมพ์เข้าไปตรง Google ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เราจะไม่พิมพ์บอกนะคะ ว่าต้องพิมพ์เข้าไปตรงไหน แต่เราจะทิ้งลิงก์ดีกว่า จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ด้านใต้คลิปอะค่ะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตา ลิงก์ที่เช็ค นะคะ ที่เช็คมาตรการเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยที่เช็คได้เนี่ยใน www เราไม่ทิ้งกันเนี่ย คือหน้าตาลิงก์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรวจสอบสถานะเลยค่ะ สีเทาอันสุดท้ายเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าทุกคนอยากตรวจสอบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ขั้นตอนไหนแล้ว ตอนนี้ตัวเอง ยังอยู่ในระบบหรือเปล่า หรือว่ารอการตรวจสอบไปหรือเปล่า รอเงินเข้าเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย ทุกคนสามารถเข้ามาเช็คตรงนี้ได้เลยนะคะ สาเหตุที่ว่าไม่ได้บอกว่าทำไมเราต้องพิมพ์อย่างนี้เข้าไปใน Google นะคะ เพราะว่ามันจะอาจจะมีบางเว็บไซต์ที่ปลอมนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ไปกรอก เดี๋ยวเขาก็จะเอาข้อมูลของเราไปนะคะ เดี๋ยว ก็จะขอทิ้งลิงก์นี้นะคะ ทิ้งลิงก์ของ ตรวจสอบนะตรวจสอบสถานการณ์ลงทะเบียนมาตรการเยียวยาเนี่ย จะทิ้งไว้ด้านใต้คลิปเลยนะคะ ทุกคนเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปสุดอะตรงคอมเมนต์ใต้คลิปเลย แล้วก็จะเห็นนะคะ ก็จะวางลิงก์ไว้ให้ทุกคนก็กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ก็คือหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ ใส่ลงไป เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนนะคะ วันแรกคุณใช้หมายเลขโทรศัพท์อันไหนที่ลงทะเบียนนะคะ คุณก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดค่ะ แล้วก็ ใส่วันเดือนปีเกิดลงไป แล้วก็ตรวจสอบสถานะ แล้วก็จะขึ้นมาให้คุณดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ขึ้นให้ดูนะคะว่ามันจะขึ้นมาประมาณไหน ปิ้ง ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะว่า ตัวเองอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบหรือเปล่า หรือว่าต้องลงสิทธิ์ใหม่นะคะ ทุกคน แต่ย้ำอีกทีนะคะว่า จะไม่ สอนให้พิมพ์ไปใน Google นะคะว่าแล้วก็ไป กรอกกันเองนะคะ จะไม่สอนแบบนี้ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปดีกว่านะคะ เพราะว่า เราป้องกันไว้นะคะ เพราะว่าข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ ทุกคน แต่ถ้าทุกคนเข้าไปในเว็บปลอมหรือว่าเว็บไซต์ปลอมหรือว่าอะไรนะคะ เขาก็จะเอาข้อมูลเราไปทำอย่างอื่นได้นะคะ ทุกคนนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ขอให้ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนนะ ขอให้ได้เงิน 5,000 บาทกันทุกคนนะคะ กราบสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ บาย